อิงถ้าเป็นเจ
โอ้บอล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 
โอเค โอ้
โอ้
ไปเลย
เฮ้ยไดฮาร์ดไว้ไดฮาร์ดไว้อย่าลืมไดฮาร์ดไว้
ใช้ไปแล้วพี่
เออ พี่พี่มันชื่อมันชื่อไฟคิว
เอาเหรอ
เออสวยสวย
ไฟคิว
เออ
สวยโดนไปหนึ่งท
ไดฮาร์ดนี่แหละไปี
กันได้ กันได้
เออนี่ไงโดนด้วย
เอาไปเลย เอาเอาไปเลยไปเลย เอาไปเลย เอาเอาไปเลยเอาไปเลย สามเก้าขอร้องละน้องอี
พี่อยากลองใช้ไดฮาร์ดแบบ
ไม่ต้องบอกก็ได้อิงมันมันขึ้นอยู่บนหัวเองอะนะ
ของ <laughs>
ทุกอย่างมันฟ้องนะเอ้ามีคนแจกไข่
เป็นไร
เอาก็ได้
กินไข่ไหม
กินก็ได้กินก็ได้เขาซีจัง
สวนสนุกสว้นสนุก
มาแล ว
ว้าว
ส แล
กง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 
เกิดชั้นสองครับ
ม้าหมุนพังครับ
พังมากไหม
อืมพังเท่าคอเองเนี่ยเดี๋ยวฉันจะบีบคอเองให้นะถ้า
เออ
บ่นอีกนะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งกือกิ้งก่
บีบมันให้พัง เฮ้ย
อยู่ไหน
าอยู่
กิ้งก่าก็จะต้องมาทำร้ายกันเฮ้ย
เอ้ยใช่เราพวกเดียวกันล่ะ
ใช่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 
เราจะทำร้ายกันไปเพื่ออะไรอ่ะใครมันไปทำอะไรชาน
มนุษย์
เว้น
สองวะน่ะ
น้องเอง
ละครสัตว์
เดินไปเดินมาทำอะไรน่ะ
น้องเองกิ้งก่า
เออ
กิ้งก่าเดินผ่านน้องไงพี่
อ๋อโอ้มันโดดมันโดดมันโดดมาชั้นสองแถวชั้นสอง
เอาไปไหนแล้ว
ไปไหนเราไม่รู้ไม่รู้
เดิน
เดินไป
ไม่รู้
หายไปแล้ว
คุยกับมันหน่อยดิเอาไปตกลงกับมันหน่อยดิ
เอ้ยนายแต่เราพวกเดียวกันอ่ะมันไปแล้วอ่ะพี่
เราจะเอาน้องคุยมา
เออ <laughs> ไม่ทัน
ทำเสียงทำเสียงเรียกด้วยทำเสียงเรียกด้วย
เออเออ
<laughs> ไม่ไม่ได้จะกิ้งก่าได้ตัวอื่น
น่าจะหมา
<laughs>
One hour later.
ไอ้รถไฟให้ค่ะ
เรนตัวเรน เอาไล่ละไล่ละรู้ละไล่ใคร
อ้าวเจออิงอีกแล้ว
พี่บอล reset รถไฟให้หน่อยพี่
อ้าวลากมาหากูด้วย
ไปละ โอเคโอเคโอเค
ไออิงไอชิบหาย
ปูนปูน
สู้ๆนะเป็นกำลังใจ
รถไฟอยู่ชั้นสี่นะครับ
น้องฟ้าสวัสดีครับ
โอเคครับ
reset แล้วนะ
โอเคครับ มันเอาไว้อิงอยู่อะ
พอกดปุ๊บมันก็จะไปชั้นหนึ่งไม่รู้ว่าฮันเปิดไฟไฟชั้นสองอย่างโอ้โหทุก
ใช่ ไม่น่าเคยได้เปิดหรอก
วู้
คนเห็นไหม
ฮู้สู้ๆนะอิงเป็นกำลังใจ
เออ
เออเก็บเก็บเก็บกูไปนะเอาไม่เก็บด้วยเออเออดีดี
หนึ่งสอง
ตีตูดเลน
ดีดีดี ดีไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไว้ไปไว้ไปไว้
อย่าลืมเก็บเปิดนะลูก ไปจะหาวัน
หลังบ้านมีป้าออกเครื่องอ่ะ
ไม่แน่ใจแล้วปั่น
ไม่รู้อ่ะไม่เอ้ยมีมีพี่มีมีมี
มันขาดเครื่องหนึ่ง
หลังบ้านมีพี่
โอเค
อืม
เอาในบ้านเลยกันสวดยากโอ้ใน
ยังไล่กันอยู่เลยไล่อิง
อืม
บ้านห้าสิบแล้วโอเค
เอาอิงสุดว่ะเอาอิงสุด
อืม เอาเอาให้สุดเอาให้สุดอิงเออเออเออนั่นแหละนั่นแหละเออ
เออ
อิงไปล้มชั้นหนึ่งอะไรลูก
ทำดีทำดี
ล้มมุมมุมเลย
ทำลีทำลีทำลี
ได้ได้ได้อิงน้อง
เขาไล่คิวแทนแล้วเนี่ย
เฮ้ยหญิงเมา
ไป
งงเฮ้ย เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า
อ๋อ
ได้ยาก
ล้มหลังบ้าน
เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า
บ้ง
นัวไปทำงานก่อนนะคะเจอกันจ้านัวขอบคุณค่ะ
โอ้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 ตัวเร่งมา
วู้ฮู้ วู้ฮู้ เกินไปหรือเปล่า
เหลือเครื่องไหนวะปั่นไว้อะ
ฮะแถวแถวชั้นหนึ่งอะพี่
เดี๋ยวอิงเดี๋ยวพี่ไปฉุดขึ้นมาอิงไม่ต้องลุกนะรอแป๊บ
แถวชั้นหนึ่งอะพี่เฮ้ยเกินไปหรือ
พี่อยู่ใกล้เดี๋ยวพี่ดึงให้
อ๋อพี่
เปล่า
เออพี่เบิร์ดใกล้ไปเลยพี่
ใช่ใช่
เออเออตันไปหนึ่งทีสบายแฮ
เออเอาดีครับ
อุ้ย
ทำไมแฮ
อุตะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปทำเครื่องพี่แค่ฉุดอย่างเดียว
อุตะ
ได้ได้
อุตะอุตะอุตะ
แถวสถานีหนึ่งโอเคสถานีสอง
หนูปั่นอีกเครื่องเผื่อไว้เผื่อเขาไปโซน
ได้เลยเสียงใกล้ๆอยู่อะ
อุตะ อุตะ โอ้โน
เดี๋ยวจุกไป
จุกอยู่พี่พยายามอยู่พี่เขาเดินไวมากเลย
เออเนี่ยนะ เออพี่พี่คิวกินข้าวยังพี่
โอ้ยกินแล้วกินกับอะไร
เออ
โอ้ย
กินข้าวกับอะไรครับ
ก็ไม่รู้ กินกับอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยสถานีสองปิดไฟเปิดไฟอยู่นะ
โอเคไปปิดด้วยนะพี่ฝากปิดด้วยนะ
โอ้โห พุ่งไปไหนวะน่ะ
เออเดี๋ยวจัดการให้
มันพุ่งไปไหนวะน่ะ
อยู่สถานีหนึ่งอยู่สถานี
ว่าไงเพื่อน
เฮ้ยพี่คิวพี่ฮันฮันใส่สกรีนอะไรอ่ะ
สี่ปะ
อืมจะกินเหมือนเหมือนชุดชุดชุดนอนรันอะเหมือนชุดนอนรันอะ
เก้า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 
เดี๋ยวนะพี่เอามาชุด
คุยกับมันดิเราสายพันธุ์เดียวกันคุยกับมันดิ
เก้าเก้าใช่ไหมพี่เก้าเก้าพี่
เออเออเออคุยกับมันดีๆ
เฮ้ยพี่ พี่ทำทำเสียงคุยดีๆก่อนทำเสียงคุยกับฮัน
จุดเลยพี่จุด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 
คุยกับมันดีๆ
จุดอะไรบ้าไปแล้วอะไรสาระ
จุดเลยจุดเลยจุดเลย
ไม่คุณไม่คุยกับฮันน่ะเราพวกเดียวกันสปีชีส์เดียวกัน
โอ้ยคุยอยู่หวัดดีครับสบายดีไหม
พี่
เออ
ครับ
ว่าแต่เขาเอาเทอะไรมา
ไม่รู้ครับ
ไม่ใช้เลย
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ปิดไฟสถานีสองแล้ว
ขอบคุณครับ
อุ้ยเกือบ
เออ
เดี๋ยวนี่วะ
อู้แม่เจ้า
ฮันอยู่ไหนอะ
รอคาบรอคาบ
โอ้ my god
พี่จะเปิดสถานี
holy moly
หนึ่งนะ
holy moly macaroni
<laughs>
macaroni โอ้
เปิดแล้วนะ
โอ้อยู่ชั้นหนึ่งกันครับอยู่ชั้นหนึ่งกันครับ
พูดถึงมักกะโรนี เดี๋ยวเดี๋ยวกูหิวเดี๋ยวกูต้องทำอะไรกินอีกเนี่ย
เปิดยังอะ
<laughs> ชั้นหนึ่งไม่มีใครมาเปิดเลยย
กำลังเปิดกำลังเปิดกำลังเปิดกำลังัเปิดเปิดอยู่พี่เปิดอยู่
งไม่มายังไม่มายังไม่มา เอ้าเอากดไม่ทันกด skill ไม่ทัน oh no
แย่ว่ะ
ได้อยู่พี่เอานาอีฟมาพี่คนหนึ่ง
มัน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 จะเปิดไม่ทันเออเออยิบมาหน่อย
อ่ะ แล้วแล้วคุณเป็นอะไรกับผมเนี่ย
อิงอิง
อะไรเนี่ยเป็นอะไรมากไหมเนี่ยไอ้หนุ่ม
จะเอาจะเอาคนนี้จะเอาคนนี้
ชอบชอบพี่แหละ เขาชอบพี่แหละ
รอได้นะได้นะตัวตัวได้นะหน้าวัดเป้าหน้าวัดเป้า
เออเออเอาเลยเอาเลย โตเสร็จแล้วเออเอาเลย เออเออ
เอาเป้าเอาเป้าเออมาดิครับมาดิครับมาดิครับ
เออ
พี่คิวพี่ต้องมาแล้ว
เออ มันคุยกันไม่รู้เรื่องนะพี่มันชาติพันธุ์เดียวกันแต่คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว
เอ็งคุยคนละภาษากับมันหรือเปล่าตาแดงใกล้หมดยัง
เก้าเก้าแล้วพี่ประตูเปิดยังพี่
ไม่เปิดแล้วตาแดงใกล้หมดยัง
อ่าห้าสิบวิค่ะห้าสิบวิ
ใกล้แล้วพี่ห้าสิบวิ คิวจะคานไปประตูก่อน เอาดิเอาดิ
เขาเขาเขาไม่ชอบพี่หนักเลยนะเนี่ยเขาไม่ชอบพี่หนักเลย
ก็เป็นไรอ่ะก็มันยุ่งอะไรกับพี่ล่ะพี่ก็อยู่ของ
เออ
พี่ไปยืนพี่ไป
พี่ดีๆตอนแรกอ่ะ
คุณไปจุ๊บใส่มันนะครับผม
พี่ไปยืมตังเขาป่ะเนี่ยพี่ไปยืมตังเขาป่ะเนี่ย
เปล่า พี่เบิร์ดระวัง เบิร์ด
พี่ไปยืม
เออ
ระวัง
ตังเขาป่ะเนี่ย
เดี๋ยวโยเดี๋ยวโยเดี๋ยวโย
สามสิบวิครับ
น้องตัว
มันจะมันจะไปไกลมันจะไปไกลต้องมาช่วยกันบล็อกอ่ะ
โอ้เรื่องของมัน
อ่ารถไฟไปได้แล้วนะมาขึ้นรถไฟก็ได้แต่ติดท้ายมันจะขึ้นไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่อ่ะพี่
เขาจะกะไอพี่คิวแห้งตายอิงระวังมีคน
พี่พี่รอให้ตาแดงเขาบดอยู่อะตอนเนี้ย
เราจะได้หมดเออเราจะได้หมดใช่ใช่ใช่
ใช่
ได้สบายสบายไม่ต้องลุกพี่คันมาคันมาไม่ต้องลุกเดี๋ยวมันก็ต้องอุ้ม
เฮ้ยถ้านายฟัง stream อยู่เรารอตาแดงนายหมดอยู่นะจะหลุดจะหลุดจะ
เดี๋ยวมัน
เออ
หลุดครับจะหลุดครับ
เดี๋ยวมันต้องอุ้มจนพี่หลุดอะแล้วไปบล็อกอะ
เออ ใช้ใช้ใช้ไดฮากาโร่ไปก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
ระวังมันกระโดดกระโดดละ
โดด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 ไว้
โอ้โหดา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 ดี
เดดัมเบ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 
จังไง
บล็อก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 
จังไง
ไปเลยพี่ไปเลยประตูฝั่งนู้นเปิดแล้วไปเลย
ไปดีกว่าไม่เอาดีกว่าอย่าบอกว่าเทมานะ
โอ้แมวไต่แมวไต่แมวไต่
ไปพี่
อย่าบอกว่าเอาเทมานะขอร้องละกราบตีนหนึ่งที
ไม่เอาอะไรอยู่มันไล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 ่ให้ออกมันไล่ให้ออกไม่ออกเว้ย
อะไรออก
ไม่ออกเว้ย
ไม่ออกออกแล้วจะอะไรแดก
ได้สงสารสงสารออกออกออกหนูออกแล้วเออเดี๋ยวแต่
กิสวากิการ
อย่าเพิ่งออกเผื่อมันมาเอาพี่รอพี่ออกก่อนรอพี่ออกได้ก่อน รอพี่ออกได้ก่อน
มันไปแล้วเดินไปแล้วเดิน
ไปไหนวะต้องมาดิวะ
ประตูนี้ทำไม่ได้ฮะประตูนี้ทำอันนี้ไม่ได้ทำไม่ได้
เออเอาเดี๋ยว มันติดหรือเปล่าข้างบนอ่ะ
เออมันติดข้างบน
ยังไงอะคนอื่นยังไงอะออกได้ยัง
คุณอ่อนหรือยังผมรอคุณเนี่ย
ผมออกได้แล้วเนี่ยผมออกได้แล้วเนี่ยพวกคุณเมื่อไหร่จะออกเนี่ย
โอเค
ทักทายพี่คิวหน่อยทักทายพี่คิวหน่อย
นะ นี่ไง ฮะ
เออเออ
เสียงอะไรวะใครกด sound pad วะ อุ้ยสเต็กสเต็กเลย
เต้นเลย
เอาอ้าว โอ้พี่เกิดบ้านเล็ก
อูอูเกิดอินฟี
หนูขอมองหน้าหน่อย
เอากับแม่แล้วกันนะ
โอ้
มองหน้าหาเรื่องเหรอ
อยู่
อะไร
โอ้โหไอ้
อะไร
ไม่ใช่เกิด
นาอีฟอยู่ในบ้านเล็กเลย
โอ้
เกิดไกลกันเวอร์อะมองไม่ได้อะ
ยเครื่องล็อก เครื่องมันล็อกเครื่องมันล็อก
ไหนไม่เชื่อหรอก
ห้องใต้ดินอยู่บ้านเล็กห้องใต้ดินอยู่บ้านเล็ก
ไม่เชื่อโม
ตัวอะไรอะอิง อิงถ้าเป็นเจ
โอ้บอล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 
โอเค
บองบอง ไอ้บองบองเจ็บติ่งได้ทีนึงการเจ็บติ่งได้ทีนึง
โอเคครับโอเคครับแบบไม่ต้องกันเลยเนาะพี่
เยสอะ ทีเดียวแล้วแต่ทีเดียวนะ
ถอยพี่ถอย
ถอยอยู่
ถอยก่อนถอยก่อน
ถอยอยู่ถอยอยู่
ถอยไปเลยถอยไปเลย
สุดยอดไปเลยค่ะ
ได้เล่นได้
อาจารย์
เครื่องน่าจะใกล้ได้ละโอ้มันล็อกเครื่อง
อุปตะฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วส่วนตัวคือไอ้บาร์เบอร์เขาปั่นไวไงถ้าปั่นคนเดียว
ล็อกเครื่องมันล็อกเครื่อง
ไอ้ถังเอ็งหยุดตรงนี้เลยนะ
ยังไม่ได้มองหน้าพี่คิวเลย
เออ เขาอยู่
เออเดี๋ยววิ่งไปหา
มาในโรงพยาบาลก็ได้พี่โรงพยาบาลไม่มีห้องวี
โอเคเลย
วีวีวีไอ
มามาเล่นได้เครื่องน้องหกสิบพอดี
โอเคมันกันถึงทีแล้วพี่
อุ้ย เอาว่า
ใช่ที่เหลือก็โดนเต็มๆแล้วไอ้เสือ เอาเอา
โอเคเลยเออ
เอา
น้องอยู่หน้าโดมค่ะ
เอาเอา ได้เลยสบาย มันคือแบบสบายสบายอะนะ
สบายสบายเครื่องน้องเจ็ดสิบแล้วอะมาเล่นได้
ไปละจ้า
เออ
เลยพี่เดี๋ยวค่อยกลับมาซ้ำ
เล่นเกมกับพี่คิวเหรอไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นกับคิวครับเล่นกับเด๋อ
ไปละจ้า ทะเลาะกันครับไม่เล่นกันด้วยกันแล้วครับ
เออ เออรู้จักกัน
ถอยครับถอยครับลั่นลั่นลั่น
เกี่ยวกับผม
ไปเลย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 
พี่กลัวมันบิงใส่พี่กลัวมันบิงใส่พี่ออกก่อน
ไปเลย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 เครื่องเครื่องน้องแปดสิบเดี๋ยวค่อยมาซ้ำ
โอเคครับ โอเคครับ
บองบองอะบองบอง
ไอ้บองบองอ่ะ
มีมีกั้นหน้าต่างมี broken window
โอเค
บอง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 
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวลากออกครับขอโทษนะเมื่อกี้
เออไม่ไม่ลากมาเลยพี่ pro player เขาเล่นอย่างนี้กันอ๋อ
โอ้
ไปเลย
ไอ้ไดฮาร์ดไว้ไดฮาร์ดไว้อย่าลืมไดฮาร์ดไว้
ใช้ไปแล้วพี่
เออ พี่พี่มันเชื่อมันเชื่อไฟวิว
เอาเหรอ
เออสวยสวย
ไฟวิว
เออ
สวยโดนไปหนึ่งที
ไดฮาร์ดนี่แหละอะไร
แถวบ้านเล็กระวังนะครับ
เดี๋ยวติดปากนะภาคเดี๋ยวติดปากในภาคไม่ได้ไม่ได้
เออใช่ใช่ใช่
ไม่ได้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 
จะแล้วจะแล้วจะบึ้มจะบึ้มจะบึ้ม
แต่ถ้าเป็นตัว ถ้าเป็นตัวโซนเก้าอี้อย่างนี้รันแนะนำว่า
โอเค เล่นอยู่บ้านเล็กครับ
ให้ให้วาดหน้าไปเลยก็ได้ฮะ
โอเค
ครับ
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยววาด เดี๋ยวลองเฮ้ยหลุมอยู่ตรงน้องนะ
ฮึชา อุ้ยแถวนี้มีห้องวีคิวต้องฉีกแล้วว่ะคิวฉีกไปทั่วเลยเนี่ย
บ้านเล็กมีห้อง พี่คิวจะล้มยังพี่ถ้าล้มเดี๋ยวว่าได้
อีกไป
ฮะวาดวาดไว้ก่อนวาดไว้ก่อนใกล้ละใกล้ละวาดไว้ก่อน
จะล้ม
ทำไมเป็นคนแบบนี้เออทำไมเป็นคนแบบนี
อ่ะล้มห้องวีก็ได้นะน้องน้องกดเกิดได้
ไม่เป็น้ไรไม่เป็นไร อ้า
ตั้งใจทำงานนะเฮ้ย
เอ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดนอู้รอดได้ไงกันครับเนี่ยเกินไปหรือเปล่า
โอ้ยโอ้
เกินปุยมุย
เกินปุยมุย บ้าน่าเกินปุยหรือเปล่า
เครื่อง เอาไว้
เปิดเล่นของเล่นไหมคะเล่นค่ะ
โอ้ยเจ็บเจ็บ
เอาว่าเอาว่าเป็นคนปลดล็อก skill แล้ว
เขาปลดล็อก skill แล้วตายแน่
รึด
controller
ขอเล่นไกลๆขอเล่นมุมแบบพระแม่พี่เล่นพระแม่ได้ยิ่งดี
controller เออไม่โดน เนี่ยพี่มาอินฟรีแล้วพี่มาอินฟรีแล้ว
เออได้ได้เล่นตรงนั้นแหละเล่นตรงนั้นแหละล้ม
พี่ผ่านได้นะเดี๋ยวเราพาไม้ให้ได้
นี่ครับ กันไว้ก่อนอู้ อู้เมื่อกี้คิวกดมันกันระเบิดได้ไหมอะ
มีอิงมีอิงแตนไปอยู่ไกล
กันได้ กันได้
เออนี่ไงโดนด้วย พี่เบิร์ดระวังนะครับ
เออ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  ไม่เอาพี่เราจะเอาเองแหละ
โอ้ยล้มแล้วพี่
ไม่ไม่ไม่เกิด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 
ไม่เกิดโอเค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 
เอาไปนั่งก่อนเอาไปนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอานั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้โหโอ้โห
รันขึ้นเท่าไหร่รัน
ที่สุดเลยครับ
แปดเอ็ด
แปดสิบโอเค
หนูเกิดเกิดเกิด
โอ้ย
เก้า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 รันเอาเก้าเก้า
เกิดเดี๋ยวโซนเดี๋ยวโซน
เกตเกตผม
รันเก้าเก้า
เกิดแล้วเกิดอีไม่ต้องเข้าอีไม่ต้องเข้า
แตกสลายไปหมดแล้วฮะมุง มันเทมาฮะมุง
มันมี
เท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 
มีมีการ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 เดี๋ยวน้องจุดเครื่องน้องก่อน
โอเคฮะมุง
มีการ
จุดเลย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 
มีการมีการตีไม่ได้ตีไม่ได้เออ
ไปแล้วฮะมุง เกตผมแตกสลาย
สวยเองสวย
เป็นชิ้นๆเลย
มีการมีการมีท้ายด้วยอ่ะเอาดิโยนได้ยังค่ะ
เออไปเลยครับ ได้ไหม
จุดเลยไหม
จุดเลยครับรออะไรครับ
คุณพี่คุณพี่เอาเทเลมารอผมอย่างนี้ไม่ได้นะครับคุณพี่
จุดเลยครับไม่ต้องรอจุดเลยครับมุง ไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เฮ้ย
แล้วเสียเทไปแล้วด้วยเสียเทไปแล้วด้วย
ไปประตูฝั่งไหนคะ
หายวะ อยู่บ้านเล็ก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 
คราวเขาเปิดประตูไวอยู่แล้ว
อยู่บ้านเล็กโอเค
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
ผมอยู่แถวโดมเดี๋ยวผมเปิดให้
เคเค
เออเปิดแล้วเปิดแล้วมามามา
โอเคครับมุงอุ้ยเกือบไปแล้วอะ
มาเลยฮะ พวกคุณซื้อประกันชีวิตเลยสิ
ผมเสียทุกอย่างไปเลยอะ ผมเสียทุกอย่างขอฉีดยาแป๊บโอ้โห
พวกคุณซื้อประกันชีวิตเอาไว้
อ่ะฮิวให้หน่อย
เป็นไงล่ะครับ
เออเออ
ฉีด
ประกันชีวิตของผม
โอ้โหดีมากเลยครับคุณคาว แต่ว่าออกมาจากโรงแล้วโคตรจะเหม็นคาวเลยครับซักโรงบ้างนะแบบทำความสะอาดบ้างนะ
ยอดแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวนี่มันโรงดอกไม้กลิ่นกุหลาบสีทองจากโรงกุหลาบสีทองเลยนะ
โอ้โหก็เกินไปเฮ้ยลั่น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 ไปก่อนก็ได้นะไปก็ได้นะ
มาแล้วพ่อมา
พ่อมาสวัสดีครับมุง
มาแดงไหม
แดงพี่แดง
มาแดงไหม
สวัสดีครับมุง <laughs> ไปแล้ว
แดงเหลือเกิน
โอ้ยังไงล่ะโอ้โหจะไปยังไงเนี่ย
พี่พี่เบิร์ดหลุมอยู่ตัวเอล
หลุมอะพี่หลุม
หลุมตัวเอลหลุมตัวเอล
เนี่ยโอเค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 
แอลจริงปะจ๊ะโอ้โหแล้วเห็นพี่เบิร์ดแล้วด้วยพี่
เอลจริงเอลจริง
<laughs> เอาแล้วไง
นั่นน่ะสิ
เอาแล้วไงเวรกรรมตกมาที่โมบี้แล้วจังหวะนี้
เอาเออคนไทยฝันจบแล้ว
พี่พี่พี่ได้ฮอต
อุ้ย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 
เอ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้พี่ได้ได้พี่ได้โดนระเบิดไปเลยพี่ยอมโดนระเบิด
ไอ้โยไอ้โย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน
อย่าโดนเอ้า พี่น้องบอกว่ายอมโดนระเบิดแต่อย่าโดนมืออะพี่
พี่เบิร์ดโยนเกมอ่ะพี่
พี่เบิร์ดอะ
กดแล้วไม่ทัน
<laughs> ลาก่อนนะพี่เบิร์ด
โอ้ยหอยรอดนะ
โอ้โห
ได้เหรอพี่เบิร์ดได้เหรอ
ขี้มาตกที่พี่เบิร์ดอีกแล้วอะตกใส่หัวแบบดังตุบเลยอะ
เออ
และเล่
โคตรเหลียวโลกมันไม่เกิดอ่ะ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ